ยังไงบ้างมาออกงานแล้วต้องมาร้องเพลงเห็นเขินตลอดเวลา
ตื่นเต้นนี่คือซ้อมมาทุกวันเลยนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
คือซ้อมทุกวันเลยแบบนั่งฟังในรถก่อนนอนเปิดฟังเปิดฟังซ้อม
อ่า
กลัวกูร้องไม่ดีเขิน
อ่ะแล้วปกติเราก็เป็นคนที่นี่ได้อยู่แล้ว แบบว่าปล่อยจอยไปเรื่อยได้อยู่แล้วแต่ทำไมดูแบบว่าเกรง
อ่ะ <laughs> คือเรื่องร้องเพลงอ่ะเรื่องร้องเพลงนี้เป็นเรื่อง ที่น่ากลัวสำหรับตัวเองพอสมควรเลยจริงๆก็กลัวมานานแล้วแหละอะไรเงี้ยก็ถึงต้องไปเรียนนั่นแหละครับผม
ๆอ่า อ่า อ่า แล้วพอได้เริ่มเรียนแล้วมันเริ่มแบบมีใจรักหรือว่ามันเริ่มแบบ
ไม่คือเราอะชอบร้องเพลงแต่เราชอบร้องเพลงคนเดียวอยู่คนเดียวเอา
อ่าในห้องน้ำอย่างนี้เหรอ
feel นั้นปกติ
อ่าอ่า
แหกปากโวยวายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่แต่พอมาร้องต่อหน้าคนอื่นแล้วเราแบบเราไม่มั่นใจครับ
อ่า อ่ะไม่งั้นพี่ถามมาตอนที่เราร้องแหกปากโวยวายแล้วพอไปถึงหน้าครูอ่ะเขาให้คะแนนก่อนที่จะสอนยังไง
อืม ก็หนักอ่ะ
ยังไงเขายังไงครูก็บอกว่ายังไงว่าต้องเติม
<laughs> ก็คือสอนตั้งแต่พื้นฐาน basic เลยตั้งแต่การออกเสียงการใช้คำการ
อ่า อ่า
รูปปากทุกอย่างการถือไมค์โอ้โหทุกอย่าง
อ่า เออแล้วพอได้มาร้องหน้าคนอื่นแล้วมันยังไงอ่ะมันร้องได้ไหมหรือว่ามันเขินมากกว่าร้อง
ทุกสิ่ง มันตื่นเต้นอะมันกลัวพลาดอ่ะคือเรากลัวความผิดพลาดด้วยแหละจริงๆยอมรับตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็กลัวแค่นั้นฮะ
เออ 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 แล้วที่ผ่านมาออกไปออกอีเวนต์เนี้ยแฟนคลับให้คะแนนเท่าไหร่เวลาร้องเพลง
เอ้ยไม่เคยถามนะเดี๋ยววันนี้ลองไปถามดูฮะ
เออระหว่างร้องเพลงกับเดินแฟชั่นยีนเมื่อกี้คิดว่าอันไหนมันง่ายกว่า
เดินฮะ
แต่เมื่อกี้เดินเราก็เขินนะ
ผมไม่ผมทำตัวเขินนะผม acting ว่าเขินอยู่
อ๋อเป็นนักแสดงอ๋อพี่ลืมไป
อ่า อ่าใช่ใช่ acting ว่าเขินอยู่อีกทีหนึ่งเป็นหลอกซ้อนหลอก
อ๋อซ้อนกันหลอกล่อ
ใช่ใช่ใช่
นี่คือหลอกแฟนๆหรือหลอกตัวเอง
หลอกตัวเองอยู่
เออ
แต่ตอนนี้หลอกตัวเองอยู่
เออเออทำไมมันยังเขินอยู่ทั้งๆที่เราเป็นคนที่แบบว่าขี้เล่นขนาดนี้สำหรับตัวเราอะจู
คืออะไรที่มันจริงจังมากอะผมก็จะเขินนะ
โอ้ยก็
<laughs> ถ้าเรื่องเล่นๆอะอันนี้ผมไม่เขินละ
เออ เออ อ่ะแต่ถ้าจริงจังอะ
จริงจังผมเขินทันทีเลย
อ่ะทางการอะไรอย่างเงี้ย
อะไรผมเขินแล้วเมื่อกี้เดินแบบงานจริงจังอะนะร้องเพลงจริงจังอะนะเขิน
เออเออ อ่าอ่า อ่า
เฮ้ยลองเล่นๆเดินเล่นๆเลยฮะ
แซวคนอื่นอย่างเงี้ย
เอาถนัด
อ่ะทางหนักแต่ถ้า
เรื่องไร้สาระคือทางงานของเราแล้ว
เออแล้วมาเดินวันนี้เป็นยังไงบ้างกับแฟชั่นยีน
อ๋อสนุกสนุกดีครับผมก็รู้สึกว่าเป็นอีก mood หนึ่งนะแต่ก่อนที่เดินแบบมาก็แบบ เดินแบบ
อ่ะเดินจริง
เดินแบบจริงๆเลยอันนี้ก็เป็นการแบบเหมือนการเดินเล่น
ๆอ่าไม่งั้นพี่ถามถ้าแฟชั่นถามเรื่องยีนเรายังไงบ้างสำหรับไลฟ์สไตล์เรา
<laughs> จริงๆผมเป็นคนใส่ยีนอยู่แล้วอยู่ตั้งแต่เด็กนะผมเชื่อว่าทุกคน ต้องมียีนตั้งแต่เด็กกันตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะเออส่วนของผมจะเป็นแบบยีนขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยมาตลอดผมชอบขาใหญ่ๆมันสบายอ่ะผมไม่ชอบอะไรนัดแน่นๆแล้วมันแบบมันอึดอัด
อ่า อ่า รัดอย่างนี้เหรอไม่เดฟ
ใช่ ไม่เดฟเลยอึดอัดไม่ชอบ
อ่าแล้วซักมั้ย
ใช่
อ่า ซักไหม
โอ้ อยากตอบความจริงจังเลย
อ้าวว่า
<laughs> ไม่ซักครับผม
ทำไมมันยิ่งเป็นคลืบไอ้มันยิ่งเป็นเส้นเหรอ
ไม่ยิ่งแต่ก่อนที่มันเป็นแบบผ้าดิบนะนั่นเป็นผ้าดิบเลยเราต้องแบบ เออเราต้องไม่ซักเลยเพราะว่าถ้าซักเดี๋ยวมันหดเดี๋ยวมันเปลี่ยน
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวซีด
ใช่คือจริงๆแล้วกางเกงยีน ในความเข้าใจเราตั้งแต่เด็กมันคือไดอารี่
อ่า
มัน
อ๋อความทรงจำ
มันคือไดอารี่ในการแบบเออเราไปตรงไหนมาเราผ่านอะไรมันเลอะตรงไหน
ริ้วริ้วเกิดขึ้น
ริ้ว ใช่ครับแต่พอไปซักปุ๊บมันหาย
อ่า
มันหดมันไม่ตรงกับอ่ะอย่างการพับขาอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะมันพี่ถามกันริ้วกับคราบคิดว่าอันไหนมันจะเยอะกว่ากัน
คาบนี้อาจจะต้องแบบเออทำความสะอาดบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ถึงขนาดซัก
อ่า เออ อ
ตากแดดบ้างอะไรบ้างครับผมพึ่ง
อ่ะพี่ถามอย่างหนึ่งใกล้วันเกิดเราแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วฮะ
เห็นบอกว่าจะไม่รับของขวัญรับแค่การ์ด
ใช่วันนี้ด้วยวันนี้ด้วย
เออทำไมอ่ะเพราะอะไรมันเกิดจากอะไรจู
ไม่ผมรู้สึกว่าเขาแฟนคลับเนี่ยอย่างวันนี้มาหาเราก็แบบพระรามสองเนาะรู้สึกว่าเขาใช้ budget ในการใช้งบประมาณในการเดินทางมาพอสมควรแล้วอะไรเงี้ย
เดินทาง
เออเราก็ไม่ต้องให้อะไรหรอก
อืม
ของเอาไปเราก็ได้ตั้งโชว์อย่างเดียวเนาะของขวัญอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเอาเป็นการ์ดมาเราได้อ่านได้อะไรดีกว่าได้เก็บไว้ดีกว่าครับผมแถม
อันนี้เป็นความตั้งใจตั้งแต่ ก่อนที่เราจะมาเป็นดาราไหมหรือว่าเราคิดไว้แล้วถ้าเราจะต้องมีคนมาชื่นชอบเราเราจะไม่อยากให้เขาเป็นภาระเขาหรือยังไง
ใช่จริงๆก็รู้สึกมันมาตลอดอยู่แล้วแหละว่าเรารู้สึกเรากดดันเวลาให้ของแพงๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกเรากดดันมากเราต้อง รับของเขาอะไรเงี้ยทั้งที่บางคนก็ไม่รู้ว่า เขาเอาเงินตรงนี้มาให้เราแล้วเขาจะสบายใจหรือเปล่าเนี่ยกลัวเขา10 ปีข้างหน้าแล้วเขากลับมาย้อนคิดข้างหลังว่าเออไม่น่าอะไรอย่างนี้เลยนะอะไรเงี้ยเขาไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำไม่ดีของเขา
อ่าแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนเอามาให้ ค่อนข้างที่ก่อนที่เราจะพูด
ก็มี ก็มี
แล้วเป็นยังไงบ้างพอเขาเอามาให้แล้วเราเห็นของที่เราค่อนข้างมูลค่าสูงเราบอกเขายังไงบ้าง
จริงๆแล้วบางทีก็ปฏิเสธตั้งแต่แรกเลยนะว่าไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยจริงๆก็มีมาถามบ้างอยากได้นู้นนี้ไหมอะไรเงี้ยบอกไม่เอาไม่เอา
อ่า อ่าแล้วจูรู้สึกไงว่าวันเกิดมันเป็นวันพิเศษของเราปีละครั้งเขาอยากจะแบบว่าเอาของมาให้คนที่เขารักเรา
จริงๆแค่มาร่วมงานผมก็พิเศษมากแล้วนะ
อ่า
วันเกิดสักคนหนึ่งมีคนมา
อ่า
ยินดีกับเรา500คนนี่มันคือแบบ
เออ
ผมว่ามันไม่ปกติแล้วมันเรียกว่าพิเศษได้แล้วอะอะไรเงี้ยแค่นี้
อ่า คือแค่คน
แฟนๆเขาแบบว่าทำโปรเจกต์วันเกิดขึ้นป้ายอะไรที่บ้านป้ายบิล
ให้ตามมาให้ไปตามเก็บโปรเจกต์อะตาม อ่ะก็คือ
เอาจริงๆอะผมเป็นคนที่คิดทุกอย่างก่อนทำถึงจะดูไร้สาระก็เถอะผมเป็นคนคิดว่าคิดเหตุผลในการทำทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ซึ่งพอแบบไปบิลบอร์ดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ๊ะทำทำไมนะอะไรเงี้ยมันสิ้นเปลืองไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
อินเทอร์เน็ตก็มีแชร์
อ่า
ครับผมช่วยกันแชร์ดีกว่า
อ่าแล้วถ้าจูจะแนะนำให้เขา
เออ
อวยพรวันเกิดเราเราอยากให้เขาเป็นแบบไหนถ้าดีไซน์เขาบางคนอาจจะรู้สึกว่าการให้ของดีกว่าแต่ถ้าเราบอกว่าไม่อยาก
เขียนการ์ด
อืม
มันเห็นอะไรมากกว่ามันแทนความรู้สึกอะไรได้มากกว่าการเขียนการ์ดมันมี detail เนาะหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันชัดเจนกว่า
อ่าแล้วถ้าเขาจะทำแบบโปรเจกต์ตามที่แบบว่าให้เราไปเก็บเรา พร้อมไหมถ้าเขาต้องการให้เราให้
อ่า ก็มันก็ไปเข้าไปเก็บได้ก็ไปเก็บได้ไม่มีอะไรแต่ว่าก็ เออผมว่าแชร์เอาดีกว่า
อย่าดีกว่า
อืมเดี๋ยวผมไปตามหาเอาในโลกออนไลน์
เออ
ตัวกันทำเป็นโครงการ charity อะไร
เออดีกว่าไหม เป็นแบบบริจาคหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออก็แบบบริจาคเอออย่างงี้ดีกว่าครับผมแล้วก็ลงนามผมเพื่อไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย
อ่าเออ อุ๊ยโทษทีค่ะ ได้ข่าวว่าจะมีแฟนมีตด้วย
ไม่แฟนมีก็วันเกิดแหละ
อ่าอ่าเมื่อไหร่
ใช่ 13กรกฎาคม
อ่าเป็นไงมันตื่นเต้นมาด้อมเราใหญ่ขึ้นทุกๆปีปีที่แล้วก็นี่ปีนี้มันก็ใหญ่ขึ้นมัน
อืมอืมใช่ครับ คือมันใหญ่ขึ้นทุกวันเลยดีกว่า
อ่าเออเออ
ในการทำงานแต่ละวันอะไรเงี้ย รู้สึกว่าดูในกลุ่มแฟนคลับอะไรในไลน์อะไรเงี้ย รู้สึกมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรา กดดันเหมือนกัน
อืม เออเออกดดันยังไงบ้าง
<laughs> คนเริ่มชอบเราเยอะ การปฏิบัติตัวของเราเราก็ต้องดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เป็นตัวเองหรือเปล่าเวลาปฏิบัติตัว
แต่เราเป็นตัวเองอยู่แล้วแต่เราก็อาจจะทำอะไรที่มันแบบไม่แย่มากอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออมันกดดันมาเพราะคน
เช่นแบบการ ไม่ใส่กางเกงขาสั้นออกไปห้างอะไรอย่างเงี้ยกางเกงบอลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
ใช่แต่เสื้อบอลยังใส่อยู่
อ่าแต่ว่ากางเกงขาสั้นไม่ก็เป็นยีนนิดนึง
พยายาม
เออมันต้องไลฟ์สไตล์มันต้องเปลี่ยนไปไหมสำหรับจูเวลาคน
เออถ้า ชีวิตประจำวันเลยนะผมไม่เปลี่ยนเลย ไม่เปลี่ยนเลยแบบแทบจะเหมือนเดิมตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็เดิน
อ๋อกินภาษาต่อ อ๋อ <laughs> จ้า
เละเทะเหมือนเดิม
จ้า อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากกับโปรเจกต์วันเกิดเราที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าว่าอยากให้แฟนๆมาร่วมยังไงหรือว่ายังไงหรือให้ติดตามที่ไหนไม่ใช่สิไม่ใช่
<laughs> เออ เต็มแล้วอ่ะ
อะไรถ้าคนที่ไม่ได้มาร่วมล่ะอยากให้เขาอวยพรวันเกิดเรายังไงบ้างหรือให้ส่งการ์ดมายังไง
อ่า พิมพ์ข้อความมาแล้วก็ใน story IG ก็ได้ครับผมก็เดี๋ยวผมรีให้หมดเลยครับผม
อ่า แต่พี่ว่าจูอ่านทุกอันเลยนะเธอถึงได้รู้นี่ว่าเขาคิดยังไง
อ่านอ่านอ่าน อ่าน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 ชอบอ่านครับ ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนั่นนะ
นักมึงใจเย็นจ้าเป็นดาราแล้วจ้า
<laughs> อ๋อครับผม
จ้าขอบคุณจ้า
ก็ผมเป็นนักแสดงผมลืมครับผมดารา
จ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ